สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดินไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ มาพรทิพย์กับน้องมิ้นนะครับ เดินไกลเหมือนกันนะครับ มาไม่ถึงนะครับ ไปอีกทางหนึ่งก็เลยไม่ได้พารถมาด้วยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ พรทิพย์เอ้ย อู้ เออ อู้ เสียงตอบรับด้วยนะครับ ทำเสียงแบบนี้เขาจะรู้นะครับ อู้ มีกล้วยหวานๆมาฝาก จากแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็คุณแม่มาไร โอ้โหโถ่ เฮ้ยโอ้ โอ้ มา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  โอ้โห ตั้งกล้องก่อนโถ่ไอ้จูหลอกดูโถ่แม่ เรียกว่า ดูโถ่โถ่ มาดีสวยกันเร็ว ดีสวยโถ่มาดีสวยเร็วสวยมินสวยดีสวยกันเร็ว มิน ดีสวยมินนะมิน ขอทิปก่อน มามินนะดีสวยกันเร็วสวย เย้ ครับ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและคุณแม่มาลัยด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แก้วโทรศัพท์กี่มิน มินเล่นแล้วมิน มินหาเรื่องเราบอกมินนี่ ฮะ มินเป็นอะไรมิน เย้เนาะ โทรศัพท์กินไม่ได้นะมิน มา มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มามา เดี๋ยวมา มามา มามา มา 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 มาอู้เออ เออมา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  ไอ้มามา มามา มา มา มามา น้องมิ้นเล่นอะไรนี่มองไม่เห็นเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า นี่นะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เมตตา และสนับสนุน อาหารป้อนช้างกับครอบครัวของเรานะครับนี่ ที่เล็งเห็นความสำคัญในการดูแลช้างของครอบครัวช้างของเรานะครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จะไปหาแหล่งน้ำแล้วนะครับนี่ ไปอยู่ไว้แหล่งแหล่งไกลแหล่งใกล้แหล่งน้ำนะครับตอนร้อน ร้อนต้องพึ่งน้ำนะครับ แม่น้ำมูลก็จะอยู่ไกลนะครับแม่น้ำมูล ว้าว้าว้า นี่ครับ ทำเลท้องทุ่งนะครับ ว้าว้าว้า แดดจ้ามากครับร้อนนะครับนี่ว้าว้า ว้าว้าว้า ว้าว้า มันช้างป่าเลยครับ ต้องเอารถออกก่อนนะครับไม่นั้นเรียบร้อยยากนะครับไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำก่อนนะครับถึงจะให้ ไปอยู่แหล่งกัน เฮ้ย ยี่เนาะ เราจะขับรถไปด้วยนะครับ ส่วนโซเชียลก็ดูเอานะครับนี่ เอฟ ซี ตามมาครับตามมา เราจะเอาเขาไปไว้ใกล้แหล่งน้ำนะครับเราต้องพาขับรถไปด้วยนะครับ เพราะไกลนิดหนึ่งครับ เพื่อเราไม่ได้ไม่ต้องเดินกลับมานะครับนี่ นี่แหละครับความยากความง่ายในการดูแลช้างใน แต่ละที่ต่างกันนะครับนี่ ถ้าใจไม่รักจริงๆก็คงลำบากนะครับ ฝุ่นตลบเลยครับฝุ่น ฝุ่นคลุ้งเลยครับ ฝุ่นกระจาย มามาจะได้ไงมา เออเจอกันได้ไงมา เย้เบนมา มามา ดูจากทางครับเราจะไม่เจอทางนี่จะเดิน ลำบาก มามา จะว่ายากก็ยากนะครับจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับอยู่ที่ใจรักครับอยู่ละ อยู่แต่มันอยู่ที่ใจนะครับ การเลี้ยงดูไม่เหมือนกันนะครับนี่ อยู่ที่ใจรัก การชอบไม่เหมือนกันนะครับการรักการชอบ นี่ครับทาง ทางจะเป็นป่าทามนะครับก็จะรกนิดนึงครับพอสำหรับ กระบะไปได้ครับถ้ารถดีๆก็คงไม่เข้ามานะครับเพราะ กิ่งไม้จะ ขีดจะควรรถนะครับกิ่งไม้จะเยอะ รถเราเป็นรถบุกเบิกนะครับเข้าได้ทุกสถานที่นะครับไปได้ทุกสถานที่ นี่นะครับ การเป็นควานช้างไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับอยู่ที่ ใจรักดูที่ใจอยู่ที่ความอดทนนะครับ ถ้าไม่มีใจรักต่อเขาก็คงเลี้ยงยากเลี้ยงลำบากนะครับถ้าไม่มีใจ น่าจะถึงแล้วนะครับนี่ เกือบเลยครับเกือบเลย ไอ้ตรงนี้ครับใกล้แหล่งน้ำมามา อู้อู้ เออ อ่าลองแล้วครับได้ยินเสียงนะครับ เออเออ ถ้าอยู่สองเชือกนี่นี่สนุกสนานกันใหญ่แล้วครับนี่ อู้ม เออ เออ ถ้าคนหาปลานี่มาเจอนี่ไม่ต้องพูดเลยครับ ขวัญกระเจิงเลยครับ เออ คุณตะลุกมาเลยครับ เออ โอ้ มาแล้วครับ มามา ใกล้ถึงแล้วครับนี่แหล่งน้ำนี่ถึงแล้ว ไกลนิดหนึ่งครับ ถ้าเดินทางลัดไม่ไกลนะครับถ้าเดินทางลัดนี้เราอ้อมมาตามทางนะครับเราก็เลยไกลนิดหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยโภชนาการ ตลุกมาเลยครับ อู้ เออเออ ดูครับดูครับ ช้างป่าครับ ไทยมีโซ่นะครับช้างป่าแล้วครับมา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 เออ ฮ่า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  กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะครับคุณแม่มาลัยนะครับที่ทำบุญคล้ายวันเกิดวันที่ห้านะครับห้ามีนานะครับ ที่สนับสนุนกล้วยมาให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่ามา อ่าฮ่า โอ้ยมินเอ้ยมิน ให้มาเต็มที่เดี๋ยวมินโอ้ เก็บมาฮ่าถอยถอยเก็บ โอ้ยมาเต็มที่เลยฮะ อ๋อฮะถอยไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย ถอย ถอย นี่นะครับ เราจะให้กล้วยก่อนนะครับ ขอบคุณพระคุณมากๆนะครับที่ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ สวยสวยไหม เฮ้ยเนาะไหม อ้าว สวย สวยเล่นนะเล่น สวยสวยเลยขาสวยขาสวย จ้าสวย เฮ้ย ไปไปไปมา โอ้ยไหม เฮ้ยเฮ้ยไหม มามาเฮ้ยมามาเฮ้ยตัวมามามาเมนะมาไปนะ นี่นะครับไปหาแหล่งก่อนครับมา ใกล้น้ำครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับอาหารก็พอมีกินนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่ครับน้ำด้านหน้านะครับ น้ำ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ยาโคติสารคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย จากโรค ภัยใดทั้งปวงนะครับ คิดหวังสม สิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะครับกินน้ำไปถึงน้ำแล้ว เออ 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 นี่นะครับ ใจรักใจรักครับ เฮ้ยมินเลยไอ้กรอบสิ่งใดอีกบ้านง่อยเดินไหม เฮ้ยไอ้เตอเดินแล้วง่อยเดินอีกเลยเฮ้ย เฮ้ยวิไอ้ โอ้ โอ้โอ้ตัว น้ำโอ้ย เฮ้ย เอ้ย นี่นะครับ บรรยากาศนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆครับ